เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ้าวของอิรุมิเหรอ นึกว่าคือคณะ เอ้ยอะไรอะไรอยู่ในมืออะ อืม น่ารัก แต่ได้เรานึกว่าคือคณะ
ข้างล่างใช่ไหมคะแถบข้างล่างมันมีอะไรบ้างคะ
ใช่แถบข้างล่างแถบ
บาร์ข้างล่างอะ
แต่ข้างล่างมีอะไรบ้างครับ
ก็เป็น อะไรอะ
เมนู
Puzzle เออกราลิง
อะไรอ่ะ <laughs> หน้าตามันเป็นแบบไหนเนี่ย
ก็เหมือนพวกร้านค้าแถบทางขวา
เอออยากดูจัง
แต่มันเป็นแป้นแบบข้างล่าง แล้วก็มี setting ด้วย มี home
มัน setting อ๋อ เดี๋ยวนะ
มี Virtual Desktop ไหมครับ
มีรูป อ๋อไม่ใช่ด้วยค่ะ นะ
ถ้าให้ผมเดาน่าจะอยู่ตรงหน้าจอของ
สวัสดีครับ
Oculus หรือเปล่า
อิโนมิ อ้า น่ารัก เอ้ย สวัสดีค่ะ
ไฮโย
เอ้ยอันนี้จ้า มากันเป็นแก๊งเลย น่ารัก
คุณปันจะมาด้วยไหมอ่ะ อืมก็นั่นแหละประเด็น เอาไงดีเนาะ ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดปันมาแบบว่าเหมือนเมื่อวานเนี่ยครับก็แบบไม่ได้น่าจะไม่ได้เล่นดีหลักละ
ก็ต้องลองใหม่
อ๋อ รบกวนแบกหน่อยนะครับ
เสียงไม่ตลอดปีมากแล้วแน่เลยอะอยากได้ยินจังเลย
อะไรนะ
เย้ย
อย่า
ชีวิตต่อจากนี้
อ้าวหาย
นู่นเขาอยู่นู่นโอ้ยโอ้ย
คง
ชนอะไรหล่นไปข้างล่างวะน่ะ
อ๋อ
ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุด
อันนี้คือทำความรู้จักกันยัง
โอ้ ดูกล้าม ยังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสายล้างไว้ลุกขึ้นไม่ได้
ถ้าจะมีแต่เธอ
สวัสดีครับ
ห้ามก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น
สวัสดีครับสวัสดี พอดีนอนอยู่แล้วก็โดนหมอนทับสายโดนล้างไว้ <laughs> ไม่ให้ลุก
นี่ทำความรู้จักกับไอ้คนนี้พี่ชายไหน
ยอดเลย
ฝาแฝดฝาแฝดพี่
สวัสดีครับคุณเกด
โดนดินสอแทงตายนะ
สวัสดีครับ
<laughs> ก็คือนอนจริง
ช่วยจะทำด้วย
ใช่ นอนจริงๆเนี่ยแขนยืด
ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลา
แขนยืดไปละ เอออย่ามาวาดหน้าตอนนอนไม่ได้
ว้า ว มันเล็กเกิน
ๆอ่ะขอเปลี่ยนนะใครเปิด
มันเล็กเกินนะ
เปลี่ยนนะครับ
ต้องใช้เปลี่ยนเพลงอะไร
เอ้ยยากอ่ะไม่เอาแล้วเพลงยากแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นายไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ อะไรเนี่ย
ถ้าเธอฟังเพลงนี้นี่เหรอเปิดเพลงนี้เหรอ
หึ ใช่ใช่
อ๋อ CPR
เดี๋ยวถ้าไปของไหนอะเป็นอันนี้อ่ะ
นี่คือคุณหมออันนี้คือผู้ช่วยใช่ไหม เออขอเครื่องมือหน่อยครับยากปะเออ
เปลี่ยน อะไรวะ
ทำไมเพลงมันสะดุดเลย
นอนแอ้งแมงไปแล้ว
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ อ๋อนี่คือเขานอนละ
ท่า AFK
ฮะอ๋อ แล้วมันมีอยาก
รีแปดพี่รีแปด
อะไรอะไรของกูเนี่ย
อะไรเนี่ย
พี่อาฟังหัวใจผมอ่ะ
แต่เช้าวันไหน
อืม
อะไรมาดูกระจกเฉย
โอ้ไม่กระจกด้วยเหรอตรงเนี้ย
ๆฮะ ไม่ได้เปิดหรอ
ใช่ไม่ได้เปิด
อืมเรื่องง่ายเหมือนจับวาง
นี่ไงกระจกเจอแล้วทำไมถ้าผมเหมือนแบบกำลังบูชายันอะไรสักอย่างเนี่ย
ใครวะชื่อเหลืองด้วย ขอบคุณคุณ
โดนแกล้ง
ฮะ
แกล้ง
ฮะไปหาน้องอะดู
ไม่รู้จักจริง
พี่ไม่รู้จักจริงเหรอ
เอ้ยเราต้อง 14 เรียกเขาเรียกพี่อะไร
ภาค จังหวัดภาคอะไรที่จะภาค ภาค
จะไว้ใจได้กา
พี่บัวผัน
สุราษฎร์อะรู้ป่ะเนี่ยอยู่ภาคอะไร
สนใจ
เรื่อง
น้องภูมิ
น้องนะคะ
สั้นๆจะไว้ใจ
เอ๊ะ
ได้กา
ผมเกิดช้ากว่าพี่
ไอ้ยะ
10 วัน
ไม่รู้อะ
10 วัน
เกิน
สุราษฎร์อยู่ภาคใต้
ฮะ
นี่ เขาเขียนอะไรเนี่ย
น้องแล้วกันค่ะ
ฮะเขียนเนาะ
ภาษาใต้
ข้อดินสอชี้หน้าผม
มันโชว์ได้
มันก็ฟังออกอะแต่พูดไม่ได้
อ๋อเขาเลยเกี่ยววาดรูปหรือเปล่า
มันแบบมันไม่รู้มันขัดอะมันขัดกับปากตัวเองอะ
เขากำลังชี้หน้าผม
แทงคอ แทง
อะไรอ่ะ
เอาเขา AFK แบบ
เขาจะฆ่าผมไม่ว่า
จำได้
เพลงอะไรกันอ่ะ
เป็นไง
เพลง
เพลง
อ่ะ
สิเพลงอะไร
อะไรอีกแล้วอ่ะ
หืม
เพลงอะไร
ฟังไม่ทันเกิดไม่ทันไอ้ที่แบบ
เฮ้ยมันยุคนี้นะ
โอเค
ไม่ทันไง
จากข้าไม่เคยรู้ก็เกิดไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม เกิดไม่ทัน ไอ้ที่ยืมโทรศัพท์เพื่อนโทรหาเกิดไม่ทัน
ไม่เลยโอ้ยเกิดไม่ทัน
เพลงอะไรอะไม่เห็นรู้จักเลยไม่เคยฟัง
เฮ้ย หายไปนาน
เพลงอะไรเนี่ยผมไม่รู้จักเลยอ่ะ
จากเลยเพลงอะไรเนี่ย
เปิดเพลงอะไร
เพลงอะไร
บายดีหรือเปล่า
อืม
ผมเพิ่งเกิดเมื่อวานผมไม่รู้จัก
ผมเพิ่งเกิดเมื่อกี้เองแล้วผมไม่รู้จักเลยเพลงอะไรเนี่ย
เกิดไม่ทัน
เกิดเมื่อกี้
อ๋อ
เพลงอะไรเนี่ย
มันเร็วเนาะ
ยุคไหนเกิดยุค ในวิดีโอเกิดยุคไหน
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
เราก็ไม่ต่างกันหรอก
ผมเกิดไม่ทันสามอะไรเพยฟางแก้วอะไรนั่นนะผมไม่รู้จัก
เฮ้ย
ไปฟัง
ちちちちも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 ち気持ちうれしいってまちちちちちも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 しってまち楽しい気持ち雨降っていいこともあるけどこんな場合って条件がない。晴れもとインドがあるそれ今日のハイで状況じゃない。ちちちちもしもしもピンチが来てちもしがいてちちちもちろんのまじまってろって任せて気持ち四つ葉のクローバーそればそれは葉っぱハッピーハッピーちもし頼もしいらしいあと優しいって話メル
เนี่ยมานั่งอยู่
เหมือนอะไรที่มีความหมาย คล้ายว่าเราจะขาดไม่ได้ โอ้หรือฉันจำเป็นมากมายกับชีวิตที่ขึ้นตรงกับหัวใจ
ลากกันได้แล้ว
ฉันจะ
เป็นต้องมีเธอนะ เพราะว่าเธอคือลมหายใจ โอ้ทำให้ทุกวันช่างสดใส ต่อชีวิตของคนหนึ่งให้ก้าวไป แค่เธอเข้าใจถ้าเธอต้องขาดเธอไป จะอยู่ยังไง
คิดดูก็เผื่อวันพรุ่งนี้เธอจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้คงทำได้เพียงแค่รอและมันก็คงต้องยอมก่อน ก็แล้วจะให้ฉันทำยังไง ก็แบบว่าเธอจะเหงาขึ้นมาเวลาที่ไม่มีใคร
ฉันไปหาเธอไหม
Yeah ถ้าเกิดว่ามีความลับที่ฉันยังไม่อยากจะบอก ถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ไม่อยากได้ยินคำตอบ ถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเธอจะมองฉันดูกระจอกไหมก็แบบว่าเอาจริงๆ ไม่อยากจะได้ยินคำปลอบใจและถามว่ารักเธอไหมฉันก็คงจะตอบว่ามาก แต่ถามว่าเกลียดเธอไหมบางทีมันก็ตอบยากเลยก็แบบว่ามันไม่ทราบเลยที่จริงได้คิดอะไรอยู่บางทีก็ให้ความหวังชอบมาเล่นอะไรก็ไม่รู้
เล่นอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขาหรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้ ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เธอจะมองฉันบ้างไหม ถ้าหากเราไม่จะแยกไป ถ้าหากไม่ใช่เขาจะเป็นฉันได้ไหม หรือความจริงไม่ว่ายังไง เธอก็ไม่รักฉันอยู่ดี
Yeah ที่ทักไปหาทุกวันจะให้ฉันทำยังไงได้ และถ้าเกิดว่าไม่มีเขาอะไรอะไรมันคงจะง่ายนะก็แบบว่าตอบได้แม้ว่าเป็นที่ฉันว่าเขา ตอนนี้มันค้างคาก็แบบว่าฉันไม่อยากจะเดาเลยบางที